นักเตะคนนี้กับประสบการณ์ที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง
ตอนนั้นผมเริ่มท้อผมว่าผมไม่ไหวก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าจะออกจากแคมป์ทีมชาติแล้วป๊าไม่ว่าถ้าซอจะเลิกถ้าบันไดก้าวแรกซอยังข้ามไม่ผ่านมันไม่มีโอกาสที่จะไปถึงนั้นนะเลือกเอา
เราจะท้าให้ซอเตะกระเบื้องสี่ชั้นนี้ให้แตกไปครับ
แตกเบิ้ล
อุ้ยอันนั้นแตก
แตกเบิ้ล
โจทย์มันยังไม่จบพี่ท้าต่อเป็นเป็นเจ็ดแผ่น ท่านผู้การครับผู้ร่วมรายการของเราท่านเนี่ยครับ
ครับ
ผมเจอเขาครั้งแรกในรายการซุปเปอร์จิ๋วตอนนั้นเขาน่าจะอายุประมาณประมาณสิบขวบ
โอ้ตั้งแต่ซุปเปอร์จิ๋วเลย
ใช่ครับแล้วเขาก็ไปโลดแล่นในเส้นทางสายฟุตบอลที่เขารักนะครับมีช่วงหนึ่งครับเขาทำให้คนไทย แล้วก็รวมทั้งผมด้วยนะผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนเลยคิดว่าถ้าจะมีนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะเป็นคนแรก หลังจากเขากลับมาจากอังกฤษ เขาก็มาติดทีมชาติเล่นตั้งแต่เยาวชนถึงทีมชาติชุดใหญ่รวมๆยี่สิบปีครับในวันที่ไทยได้แชมป์ซีเกมแปดสมัยซ้อนวันนั้นเนี่ยเขายิงแฮตทริก ในรอบชิงครับ
ครับ
วันนี้เขาเขาแขวนสตั๊ดแล้วครับแต่ว่าประสบการณ์ของเขาจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อน้องๆนักฟุตบอลรุ่นหลังรวมทั้งแรงบันดาลใจจากเขาจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้
ใช่
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างซึ่งช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไปพาเขามาสู่เวที super hundred ครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
โอ้นี่
ไม่ค่อยคุ้นหน้ากันนะนะครับ
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเคยไปออกซุปเปอร์จิ๋วมาด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นคะ
น่าจะไม่เกินสิบผมคิดว่าสิบ สิบเอ็ดประมาณนี้ครับ
ตอนเด็กตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่
ที่กรุงเทพคริสเตียนครับ ใช่แล้วก็เริ่มเล่นให้กับทีมโรงเรียนมาแล้ว
แสดงว่า ชัดมาตั้งแต่เด็กเลยเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่คะตั้งแต่รู้ตัวเลยอะว่าชอบเล่นบอล
ผมคิดว่าตั้งแต่ประมาณ เจ็ดแปดขวบครับ
ครับ
ได้มีโอกาสไปดูฟุตบอลที่สนามเพราะคุณพ่อเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาครับอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทิ้งเอาไว้ข้างสนามเราก็ชอบบรรยากาศเราอยู่ในสนามฟุตบอลที่ทีมชาติไทยเตะสมัยก่อนสนามศุภครับ
ครับ
เราก็จะมีโอกาสแบบหันกลับไปที่อัฒจันทร์แล้วก็เห็นคนดูเยอะเรารู้สึกว่าเออเราอยากเป็นหนึ่งในนักเตะในสนามให้คนเขาเชียร์บ้างเลยครับ
ครับ
ใช่ก็เลยเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ชอบตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับผม
ครับอะไรที่พาไปไปฝึกฝนกับ หลายสโมสรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือจริงๆก็ก็เริ่มตั้งแต่ ฟุตบอลนักเรียนก่อนครับพี่หอยครับตั้งแต่ผมเริ่มเข้าทีมเรียนตอนแปดขวบ
ครับ
พอเก้าขวบเนี่ยเริ่มมีโอกาสได้ไปแข่งบ้างบางทัวร์นาเมนต์พอสิบขวบเนี่ยก็คือเป็นตัวจริงแล้ว
ครับ
พอพอเริ่มสิบเอ็ดขวบก็ขยับไปเล่น ยู สิบสี่ บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ย ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปี เปิดคัดทั่วประเทศ
ครับ
อืม
แล้วกำลังจะไปแข่งฟุตบอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศนิวซีแลนด์รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี
อื
อืม
ก็มีโอกาสเข้าไปคัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
แล้วก็ติดเข้าไป
ครับ
โอ้
ซึ่งก็ตอนนั้นผมอายุ สิบสี่ แล้วก็ทีมชาติไทยอายุ สิบเจ็ด ก็แบก สาม ปีอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
ครับ
การฝึกซ้อมมันต้องเข้มข้น
อืม
มันต้องเตรียมตัวอย่างดี แล้วผมไปซ้อมกับเขา ผมรู้สึกว่าโหมันมันหนักไปสำหรับผมอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมเริ่มท้อ
อา
ผมว่าผมไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลย
อ
อืม
คุยกับคุณพ่อว่าจะออกจากแคมป์ทีมชาติแล้ว
า
ขอกลับมาแบบเล่นฟุตบอลที่โรงเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยแต่คุณพ่อก็ถามว่าเออแบบเรามีความฝันอะไรก็ถามผมกลับมา
อา
ผมบอกว่าผมอยากเป็นเหมือนเดวิดเบคแฮม มีเบคแฮมเป็นไอดอล อยากพาทีมชาติไทยเนี่ยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
อืม
คุณพ่อถามว่าโอเคป๊าไม่ว่าถ้าซอจะเลิก แต่ถ้าซออยากเป็นแบบนั้นน่ะ ถ้าบันไดก้าวแรกซอยังข้ามไม่ผ่านน่ะ มันไม่มีโอกาสที่จะไปถึงนั้นนะ เลือกเอาไม่ว่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็มานั่งคิดเออ มันยังไม่ทันได้เริ่มเลย เราจะเลิกซะแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะคิดต่อจนได้ไปแข่ง คิดว่าโอเค หลังจากนั้นกลับมาผมก็เลยคิดว่า งั้นผมเลือกเล่นอาชีพแล้วกัน เต็มตัวตอนนั้นแล้วก็โชคดีได้โอกาสไปที่อังกฤษครับ
อืมโอ้ อืม
คุณลุงระวิโหลทองครับ บอสของสยามกีฬาเนี่ยเขามีโปรเจกต์อยากเห็นเด็กไทยไปเล่นฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ ก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งก็ก็เลยได้ทุนนั้นไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ได้ไปก็เลยได้มีโอกาสที่จะไปอยู่ที่คริสตัลพาเลซอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมหลายๆอย่าง ก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องโชว์ความสามารถเยอะเหมือนกัน ผมก็ปรับตัวเองเข้าฟิตเนสเล่น weight แล้วก็กล้าปะทะกล้าชนมากขึ้น จนมีวันหนึ่งผมผมก็เล่นสไตล์เดียวคนอังกฤษ
ครับ
จนโค้ชบอกว่าเออถ้า you เล่นอย่างเงี้ย you รอดแน่
อืม
คือเหมือนกับ aggressive ดุดันเหมือนที่ผมเป็นทุกวันนี้ถ้าพี่โตเล่นฟุตบอลกับผมตอนนี้ก็น่าจะพอเข้าใจ
ผมผมยังนั่งปรับความรู้สึกอยู่เลยเมื่อกี้หันมา
ทำไมคะ ทำไมคะ?
ปกติเราเจอกันบนสนามครับเขาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ
เออ เขาจะเป็นยังไงคะ ไหนพูดให้ครูฟังหน่อย ครูไม่มีโอกาสได้เจอ
เขาจะดุดันเขาจะจริงจังแล้วเขาจะเป็นคน
อา
push ให้เพื่อนในทีมเตะบอลเขาสนุกเพราะเขาจะ
อืม
อ๋อ
หันมา push เอาหน่อยมาเอาเอาเอาเขาจะอีกแบบหนึ่งเลยครับ
อา แสดงว่าคือได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่ตอนไปฝึกที่อังกฤษ
ฮะ
ใช่ใช่ครับอังกฤษเขาจะเป็นคือพวกอาชีพคืออาชีพจริงๆ
อืม
ก็เลยเราปรับตัวได้แล้วก็ทุกคนก็คือแบบ
อืม
happy เกือบจะได้เซ็นอาชีพเต็มตัวแล้ว แต่
โอ้โฮ
ครับ
ว่าด้วยเงื่อนไขการ apply work permit หลายอย่างครับที่ประเทศเขาเนี่ยมัน
อ๋อ
อืม
มันโอกาสมันยากมากไงก็เลยแบบสุดท้ายก็เลยหมดโอกาสที่จะได้เซ็น
ครับ
แล้ว
อืม
ใช่
ลีซอเคยมีช่วงท้อบ้างไหมครับ
มีครับ ช่วงท้อก็คือช่วงที่ไปอังกฤษนี่แหละครับ ผมต้องเรียนหนังสือก่อนเสร็จสี่โมงสี่โมงปุ๊บผมจะนั่งรถไฟจากที่เอสเซ็กซ์เนี่ยไปที่ลอนดอน ต้องเปลี่ยนประมาณสาม สามขบวนรถ
อืม
ครับ
เพื่อไปซ้อมที่นู่นหกโมงหกโมงเสร็จสองทุ่มสองทุ่มผมจะนั่งรถกลับมาอีกเส้นทางเดิมไปอีกสองชั่วโมงเพื่อกลับมาที่ที่ที่โรงเรียนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยพอสักสี่ทุ่มเนี่ย station มันแล้วก็เมืองมันเงียบหมดแล้ว
เงียบ
ไม่มีรถเมล์แล้วผมต้องเดินจาก station กลับโรงเรียนประมาณสักสองสามกิโลเนี่ยซึ่งเหมือนรู้สึกว่าทำไมผมจะต้องแบบมันเหนื่อย ตอนนั้นมันแบกทุกอย่างไว้บนบนบ่าหมด ทุกคนก็คาดหวัง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันมันไม่สนุกแล้วมันเริ่มไม่สนุกมันเริ่มจริงจังไปหน่อยเลยก็เกือบจะท้อเกือบจะกลับแล้วนะพี่ระหว่างทางตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็เนี่ยแหละคุณพ่อก็
อืม
ก็เขาก็พูดเหมือนเดิมว่า ก็ถ้าอยากได้จริงๆอ่ะ มันก็ต้องผ่านให้ได้นะก็เลยแบบโอเคทุ่มเทอีกสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยพอเราปรับตัวได้ปรับ
ครับ
mindset ได้ทีนี้ยาวเลยครับผมลืมพ่อแม่เลยตอนนั้นอะ
อ่า
แม่ผมเอาลืมแม่ไปแล้วลูกตอนแรกไปตอนแรกเดือนแรกโทรหาทุกวันหลังจากพอปรับตัวได้มีเพื่อนคุณแม่โทรตามแล้วลืมแล้วเหรอลูก
<laughs> เออ
<laughs> อะไรเงี้ยก็มันเป็นเป็นอะไรที่แบบมันก็หลายรสชาติดีครับผมว่ามันก็ฝึกให้เราแข็งแกร่งขึ้นด้วยมีวินัยขึ้นแล้วก็รู้ว่าความเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะมันต้องทำไง
เออ ครับ หลังจากได้
ครับผม
character ตรงนั้นจากจากบอลอังกฤษกลับมาในเมืองไทยผมว่าคุณก็รู้สึกนะว่าคนมองคุณอ่ะบางทีแบบมันน่าหมั่นไส้ดีนะ <laughs> มันน่าเคยแม้มีคนวิจารณ์ว่าทำไมคุณมันน่าหมั่น
ผมถามว่าพี่หอยเคยไหมที่หวั่นไส้ผมอ่านอย่างนี้ดีกว่า
มี
มี
ทำไมมันได้แอคขนาดนั้นแต่มันยังตอนอยู่ในสนามนะอย่างที่ผมบอกอยู่ในสนามคุณจะเป็นแบบนั้นคุณเคยโดนแบบจนจนรู้สึกแบบเอ้ยเราเราผิดอะไรเปล่าวะหรืออะไรยังไงไหม
ครับ ครับ ใช่ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นพี่หอยพอผมได้ไปเติบโตที่อังกฤษจริงๆอ่ะที่อังกฤษมันโดนที่นั่นเยอะ
อ่า อ่า
อ๋อ
มันก็จะมีเขาจะด่ากันจริงจังมากแล้วอะไรเงี้ยซึ่งจนรู้สึกว่าเออเหมือนมันก็เป็นสีสันฟุตบอลอ่ะคือสุดท้ายอ่ะเราต้องการให้คนเข้ามาดูเราใช่ไหมล่ะแต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้ที่เขาจะด่าหรือเขาจะไม่ด่า
เหรอ อืม เออเออ
อ่า
แต่ขอแค่คุณมาในสนามให้ผมเห็นหน้าแค่นั้นแหละคุณจะ
เออ
อ่า
ด่าผมคุณด่าเลย
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยคือผมโรคจิตด้วยผมคิดว่าผมคงโรคจิตประมาณนึงว่ายิ่งด่าเนี่ยผมยิ่งชอบ
อ่า
ผมอยากจะหุบปากคุณด้วยการยิงประตูหรือสร้างผลงานดีๆอะไรเงี้ยครับเอออะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือมาโดนที่เมืองไทยดูเป็นเรื่อง soft ไปเลยถ้าเทียบกับที่โดนมาที่
ใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นู่นใช่ไหมอืม
ครับ
ในมุมของซอเองครับ ซอคิดว่าประเทศเราเราต้องการอะไรเพื่อพัฒนารุ่นใหม่ๆของเราให้ไปแบบไปความฝันของเราบอลโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ
การจะไปฟุตบอลโลกมันไม่ใช่แค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ถ้าสำหรับผมถ้าผมมองว่ามันจะเป็นรากฐานที่แข็งแข็งแข็งแกร่งเพื่อให้ไทยไปฟุตบอลโลกในอนาคตข้างหน้าได้เนี่ยก็คือการสร้างระบบเยาวชนครับ
อืม
ต้องสร้างเด็กๆเยาวชนเหมือนอาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่เขาสร้างเด็กขึ้นมาเป็นระดับอะไรเงี้ยไต่ขึ้นมาเพื่อรากฐานที่มันมั่นคงก่อน
อืม จริง
คิดเหมือนญี่ปุ่นเลยสามสิบปีไปบอลโลกห้าสิบปีไปบอลโลกตอนนี้เขาตั้งไปว่าสามสิบปีไปบอลโลกเขาไปได้แล้ว ทีนี้เขาตั้งเป้าจะเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มตั้งเป้าแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เดินตามเส้นทางกันมาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมเห็นด้วย
มันก็เหมือนกับจริงๆก็เหมือนกับของอย่างช้างเงี้ยครับล่าสุดก็มีเรื่องของการ
อืม
จัดฟุตบอลช้างยูแชมเปี้ยนคัพปีสองละที่จัดฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัย
อืม
ก็เป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆคนที่ได้แชมป์เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไปที่ที่อังกฤษไปดูสโมสรเลสเตอร์ไปฝึกซ้อมกับ
อืม
academy ของเลสเตอร์ไปเจอนักฟุตบอลระดับ
อืม
ชุดใหญ่อย่างเจมี่วาร์ดี้อะไรต่างๆเนี่ยคือมันเป็นการสร้างประสบการณ์ให้เขาได้เห็นว่าการเป็นมืออาชีพจริงๆเป็นยังไงซึ่งตรงนี้มันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆเนี่ยพัฒนาตัวเองต่อเพื่อเป็นตัวเลือกหลักๆให้กับทีมชาติไทยต่อไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยซึ่งเหมือนเหมือนผมเองก็คือเคยอยู่กับช้างมาเหมือนกันก็มีโอกาสที่ไปที่เอเวอร์ตันอะไรเงี้ยช้างไทยสู่เอเวอร์ตันยุคนั้นผมรู้สึกว่าการได้มีโอกาสแบบนี้ได้ไปเห็นจริงๆแบบนี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้ดีให้เขาดีที่สุดเลยสำหรับนักกีฬาไทยสำหรับน้องๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า มันจะต้องเริ่มจากรากฐานระดับเยาวชนก่อน
อืม
ครับผม
ปกติเวลาเจอกันบนสนามบอลคุณไม่พูดจริงจังขนาดนี้นี่
นะครับพี่โตครับ
งั้นวันนี้มา
ครับ
โชว์ความสามารถฟุตบอลแน่นอน ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ผมอยากได้เงินไปสนับสนุน Academy ชื่อว่า Jam Soccer Academy ครับที่ที่หาดใหญ่ซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมเขาเขาดูแลอยู่แล้วทุกวันนี้ผมก็ทุกๆเดือนผมก็ให้เงินสนับสนุนตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็เลยแล้วก็มีมีน้องๆหลายคนที่ เติบโตมาแล้วก็เล่นอยู่ในฟุตบอลไทยลีกตอนนี้ก็มีหลายคนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็เลยอยากเอาเงินตรงนี้สมทบให้เขาไปอะไรเงี้ยครับ
โอเค
สร้างน้องๆต่อไป
ครับ
ดีงาม
เยี่ยม
อ่ะ
ครับผม
พร้อมดูกับตาเนื้อของดิฉันแล้วนะคะที่ผ่านมาดูแต่แบบผ่าน
ครับ
กล้องผ่านทีวีนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ได้ครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มารายการก่อนทีหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากดีใจมากผมก็มีคำถามเหมือนกรรมการในใจนะนี่เอาตรงๆนะ
ครับผม ครับ
มันมีคนที่ชอบเขาและมีคนที่ไม่ชอบเขาจำนวนหนึ่ง
ครับ
แล้วคนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยแซะเขาแรงมากแรงจนผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าถ้าเขามาได้ยินเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง แต่ซอกลับบอกว่านั่นคือพลัง
ใช่ครับ
ที่ผลักดันว่าเดี๋ยวผมจะดีให้คุณพูดไม่ออก
ใช่ครับ
แต่ท่านผู้ชมครับอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นนะ ถ้าเราจะเคียงข้างนักฟุตบอลไทยเราต้องเคียงข้างในตลอดเวลาไม่ว่าครั้งนั้นมันจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวอย่างที่ซอเล่าเรื่องการที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ไปอังกฤษ
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
โอ้มันจะเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจมากหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ซอเล่า
ครับ
เรื่องสโมสรที่ซอช่วยรุ่นพี่อยู่
ใช่ครับใช่ครับ
คือมันก็จะเป็นการคือความฝันของซอยังอยู่กับซอแต่ในวันที่ซอก็ทำไม่ได้แล้วเขาส่งต่อให้เด็กรุ่นหลังซึ่งเขาทำอยู่ตรงนี้ผมก็ขอบคุณซอมาก
อืม
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับยินดีขอบคุณครับ
ขอบคุณซอมากนะครับท่านผู้การครับเราทราบแล้วว่าเรื่องราวของซอเป็นอย่างไรแล้วก็วันนี้เราจะได้เห็นกับตาว่าทักษะ ด้านฟุตบอลของเขายอดเยี่ยมขนาดไหนกับภารกิจที่เราท้าทายซอซอน่าจะเคยดูรายการนะ
ครับ
ซูเปอร์ สิบ super100
โอ้โหดูตลอดครับ
โจทย์เราก็จะเป็นโจทย์ที่แบบเป็นกึ่งกึ่งเกมนะ
ครับผม
ขอท้าทีมชาติหน่อยนะ
ได้เลยครับยินดีครับ
ทีมงานครับโจทย์มาครับ ท่านผู้การครับภารกิจนี้ทดสอบความแม่นยำและความหนักหน่วงครับเพราะว่ากระเบื้องตรงนี้ครับเราจะท้าให้ซอเตะให้กระเบื้องแตก แต่เขาไม่ได้เป็นกระเบื้องแค่ชั้นเดียวนะครับนี่ก็ซ้อนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ซ้อนอยู่สี่ชั้นซอครับเตะกระเบื้องสี่ชั้นนี้ให้แตก พี่ซุปให้โอกาสซอสองครั้ง ครั้งแรกถือว่าวัดความแม่นว่าระยะเป็นอย่างไรนะครับ
ครูไม่ต้องห่วงนะถ้าบอลมันเด้งออกมาเดี๋ยวผมจะใช้หน้าของผมเนี่ยกันแบบนี้
โอ้โห
ไม่ต้องห่วง
อะไร
สบายๆนะพี่นะ
ครับ
คุณดูแลตัวเอง
โอเค
พอพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โอกาสครั้งที่หนึ่ง ไปครับ
อุ้ยแตกเบิ้ลด้วยแตกเบิ้ล
เออ
แตกเบิ้ล
อุ้ยอันนั้นแตก
เออ
แตก
ด้วยพี่
อันนั้น
เบิ้ล
ซุป
แตกด้วยฮะ
แตกเบิ้ล แตก
เออ
ซอแถมให้ซอแถมให้
เออ เออผมเนี่ยมี safety ทุกอย่างกรรมการก็เห็นผม safe ด้านหน้าหมดเลย
อ่า อ่า
ผมไม่คิดว่า
จะมานี้
ซอ ซอจะโจมตีตรงนี้นะฮะ
เออ
เอ อ
โอ้
ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้เห็นศักยภาพของลีซอ ซอพี่ก็จะบอกว่าโจทย์มันยังไม่จบตรงเนี้ย
ยังนะฮะ
สี่แผ่นแตกละเอียดหมดพี่ท้าต่อเป็นเป็นเจ็ดแผ่น
ครับ ครับ โอ
เจ็ดแผ่น้เจ็ดแผ่นนะครับแล้วก็
โอเคครับ
ไม่ต้องแปดแผ่นนะซอนะเอาแค่ตรงนี้นะเอาแค่ตรงนี้นะโอเค
โอเคเอาแค่นี้นะครับโอเคครับ ครับผม
โอเค
พร้อมนะครับ
ซอ
โอเค
ซออย่าเด้งมาทางนี้นะอันนี้ไม่ไหวนะดูทรงแล้ว
ได้
ทีมงานครับเพิ่มกระเบื้องเป็นเจ็ดแผ่นครับ
โอ้ ครับ
อุ้ย
นี่เตะแรงมาก
โอ้ย
เตะแรงมาก
แรง
โอ้โหเมื่อกี้สี่อันนี้เจ็ดต้องแรงเบอร์ไหนอีก
ทางกรรมการครับซอครับตอนนี้กระเบื้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแผ่น
ครับ
กระเบื้องเจ็ดแผ่นครับ
เอ๊ะทำไมคุณไม่ไปยืน
เขาเตะแรงอยู่เหมือนกัน
อ่า
หรือพี่หอยจะยืนไหม
คอยกันครูเงาะอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคเป็นหัวคุณว่านะครับ
เพื่อเพื่อความปลอดภัยของฉากนะครับเออคุณครับตรงนี้ฮะเออคุณเอครับผมขอด้านหลังด้านหลังคุณกรณ์ครับกันไปหาจอหาอะไรนะครับเชิญเชิญครับเชิญครับอ่าเชิญครับเพื่อความปลอดภัยครับความปลอดภัย
ช่วยช่วย ช่วยกันยืนได้นะ
safe ได้ safe นะครับ safe ได้ safe นะฮะ
อ่า
ผมมีทีมงานช่วยประคับประคองนะครับ
โอเคช่วยดูด้วยนะฮะ
สันเลย
โอเคฮะ
ต่อสัญญาณนะครับซอตามสบายนะครับ
ครับ
โอกาสสองครั้งครับซอ กระเบื้อง เจ็ดแผ่น โอ้ยไฟไฟอ้าวไม่กลับเลย ไปไหนแล้วอ้าวสบายแล้ว
โอ้
โอ
โห้
ยโอ้โชว์ดึงบอลโชว์ดึงบอล
ตกมาที่เดิมเนี่ย
นี่ไงนี่ไงต้องอย่างนี้เลยลีซอต้องอย่างนี้
พอดีเลย
เอออีกนิดนึงเขาหวีผมแล้วนะ
ถ้าแต่อย่างนี้มีคนเอากล้าเอาหน้าอกขึ้นไปรับไหมพี่
ไม่ไม่ได้อะ
ไม่ได้นะอย่างนี้นะ
อ่ะจุกนะจุกแล้วแตก
โอกาสครั้งที่สองไปครับ
กระอักเลือดนะ
อ่ะหักนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ผมว่าแตกหมดนะ
อุ้ยหมดหมดหมด
ผมว่าดูไปถึงข้างหลังนะล้าวไปถึงข้างหลังแล้ว
มันมันถึงข้างหลังแตกข้างหลัง
ล้าวถึงข้างหลังเลย
ขอขอขอตรวจสอบนะครับ แผ่นนี้ แตกนะครับ
แตกครับ
แตกครับ
แตก
แตกครับ
แตกครับ
สี
แตก
่
แตกครับ
ครับ
แตกหมด
แตกครับ
แตกครับ
นี่ไงหมด
โอ้ย
โอ้
ครบค่ะ
เรียบร้อยครับ
โอ้ย
ได้
มันล็อกไว้มันล็อกไว้
สุดยอดครับสุดยอดครับเก่งมากครับซอครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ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 
โอ้โห ยืนข้างโตเลยครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอด
ทีมงานครับเก็บภารกิจของเราครับ
โอ้ของแท้ของแท้ของแท้
ท่านผู้การครับภารกิจต่อไปซอจะพาพวกเราไปที่สงขลาครับไปที่ Jam Soccer Academy ครับ
สวัสดีครับ ไปสิเราครับ
ซอมาบ่อยนะ มาบ่อย
นี่ครั้งแรก
อ๋อนี่มาครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับพี่สุครับ
อ๋อทุกครั้งคือเราช่วยสนับสนุนแต่ยังไม่เคยไปอ่า
เขาเขา ช่วยเงินไปใช่ครับใช่ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นพื้นที่ของผู้ปกครองอะไรเองที่เขาแบบแนะนำให้
ที่นี่คือสงขลานะครับ
แบบ ครับ เออเขาไม่อยู่แล้ววันนี้
ซอถึงดูเหมือนไม่รู้ว่าไปทางไหน
สวัสดีครับใช่ครับจะเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์เขาด้วยไม่มีใครอยู่สวัสดีครับนี่นี่รูปมีผมด้วยนี่เห็นปะ
อ๋อเขาก็ไม่รู้ อ๋อมีรูปซอติดที่ผนังด้วยโอ
เนี่ยพี่พี่คน้นั้นที่อยู่ข้างบนผมครับเขาเคยทำทีมชาติ
อ๋ออ๋ออ๋อเสื้อขาวนะ
เด็กๆที่นี่การันตีคุณภาพ ถ้วยรางวัลอะไรเต็มหมด
โอ้นี่ถ้วยรางวัลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่ไงพี่ออสโค้ชออสครับ
สลามอะลัยกุมครับ
แจม Soccer Academy ครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
นี่เด็กๆนะเขามีเด็กเยอะไหมครับซอ
เอ่อประมาณเด็กที่อยู่กับเขาประมาณ ประมาณไม่ถึงสิบคนครับ
อ๋อ
ที่อยู่ด้วยกันที่แคมป์ครับ
ครับนี่แกก็ทำด้วยใจรักนะ
โอ้โหหน่วยก้านดี
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
น้องคนนี้จะเข้ากรุงเทพแล้วคนเมื่อกี้
เหรอ
เล่นกองกลางครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจแล้วครับที่นี่คือบ้านหานอารีนาจังหวัดสงขลาครับ น้องๆของ Jam Soccer Academy ครับมาช่วยทำภารกิจกับพี่ลีซอร์ และนี่คือภารกิจของเราครับ เดาได้ไหมครับพี่หอยเดาได้ไหมโตเดาได้ไหมครูพอจะเดาได้ไหมครับ
ก็น่าจะ คุณลีซอจะต้องเตะไซด์โค้ง
ครับ
ลอดนะฮะคนทั้งหมดของของที่เนี่ยฮะแล้วไป
ครับ โค้งลักษณะโค้งยังไงครับโค้ง
โค้งไปตามแบบ
ซิกแซกเนี่ยนะฮะ
อ๋อโค้งซิกแซกเออ
วนเลยซิกแซก แล้วก็ไปโดนเป้า
อืม
อ่า
พี่คิดได้ไงฮะ
คิดอย่างนี้ตลอด
ครับพี่หอยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากนะครับแต่
ครับผม
ครับ
ผู้ร่วมรายการไม่ค่อยชอบเพราะโจทย์
เชื่อแล้ว
ครับ
อ๋อ
จะยาก
ครับ
ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ
ยากไป
โจทย์เนี่ยครับเราต้องการให้พี่ลีซอและน้องทำงานร่วมกันครับด้วยการส่งบอลไปมา ด้วยการโหม่ง นักฟุตบอลทุกคนต้องสัมผัสบอลไปมาแล้วก็ส่ง้ให้พี่ซอส่งไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งไปถึงคนสุดท้ายเมื่อพี่ซอได้บอลต้อง
โอ
วอลเล่โหม่งหรือทำอะไรก็ได้ครับให้โดนเป้าและเป้าขาด
อืม
โอกาสทำภารกิจนี้
อันนี้ง่ายกว่า
สองครั้งครับ
อืม
ความยากของโจทย์นี้ครับพี่ซอ
คือมันไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวครับมันเป็นน้องๆด้วยอย่างที่พี่ซุปบอกว่ามันต้องร่วมมือกันนะ
ครับ ครับ
อืม
การหม่งก็คือผมคนเดียว
อืม
แล้วผมต้องเคลื่อนที่ตามน้องทุกคนตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องทุกคนที่หม่งให้ผมอ่ะก็ต้องเป็นบอลที่มันมีคุณภาพด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วคือน้องๆทุกคนเนี่ยไม่ได้เก่งหัวทุกคน
อืม อ่า อืม
มันก็จะมีคนที่หม่งซ้ายขวาผมก็ต้องตามแก้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ยาก
ความยากคือไม่เคยไม่เคยเล่นกันมาก่อน
อ่า
ไม่ได้รู้ใจเลยคนไหนถนัดซ้ายถนัดขวาถนัดอย่างไรนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นหน้างานครับโอกาสของลีซอมีสองครั้งครับพวกเราครับกำลังใจกับลีซอครับ
อืม
ซออยากให้แบบทีมงานมีตะโกนขึ้นมาตำหนิต่อว่าซอก่อนไหมจะได้มีพลังใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับผมตอนนี้โอเคอยู่
ไม่เป็นไรนะ อ่าตอนนี้โอเคได้นะโอเคพร้อม
ครับผม
ได้มาเยอะแล้ว
ครับ
รับรับมาเยอะแล้ว
เหมือนเขาชอบพลังงานอะไรบางอย่าง
เออ
เดี๋ยวให้ซอซ้อมกับน้องๆสักนิดครับ ซอต้องไปในทุกครั้งที่ ที่ลูกไปนะ ความยากคือเนี่ยครับบางคนอาจจะยังโหม่งไม่ถนัดครับพี่ซอต้องตามไปในทุกลูกที่ทิศทางบอลไปครับ พอจะเข้าใจน้องๆพอจะเข้าใจแล้วโอกาสมีสองครั้งนะครับโอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
ครับผม
อ่า
มาแล้วครับ คนที่สองครับ คนที่สาม คนที่สี่
สวย
ห้า หก
สวย
เจ็ด แปด
สวย
สุดท้ายแล้วครับ
เอาไงต่อ
นิดนึงปึ๊บ
พี่ซอ วอลเล่เรียบร้อย นี่วอลเล่ซ้ายนะ
ทีเดียวเลย
วอลเล่ซ้ายนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ให้ใจให้ใจนะหนึ่งสองสามปึ๊บ
แม่ท่าทีเด็ดของพี่ซอครับ
อันนี้ยังไม่จบ มีเกม เดี๋ยวห่วงที่แท้จริงหลังจากนี้ หยองขอห่วงหน่อย
ทีมงานเปลี่ยนเป้าให้เล็กลงครับ
โอ้
อันนี้เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ขนาดนี้ครับพี่สอง
จริงๆเนี่ยคือเป้าจริงครับเป้าแรกให้ซ้อม
โอ้โห
ถอยรอบถอยรอบ มา
<laughs> ผมก็ดีใจผมทำได้ผมว่าโอ๊ยภารกิจสำเร็จอ๋อยัง
ยังไม่เสร็จครับอันนี้ครับเป็นสไตล์รายการเรา
ยัง
<laughs>
จะมีความยากเพิ่มขึ้นเพื่อให้ซอและน้องๆภูมิใจมากขึ้น
ครับผม โอเคครับ
นี่
เป้าเล็กลงเยอะเลยครับเล็กลงไปจากเดิมเนี่ยประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ครับ
นั่นหมายความว่าเราต้องยิงแม่นยำมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
ความยากยังเป็นเรื่องแรกครับคือการส่งบอลไปมา
ใช่ครับ
ลูกแรกเมื่อสักครู่เท้าซ้ายนะ
เท้าซ้ายครับเท้าซ้าย
เท้าซ้ายนะลูกต่อไปไม่รู้ว่าจะไปอยู่จังหวะไหนนะครับโอกาสสองครั้งครับทีมงานครับมาครับ
<laughs> ครับผมเราดูครับ
มาแล้วครับ อ้าวเริ่มโหม่งแม่นยำขึ้นครับ น้องคนนี้ผู้รักษาประตูนะ
ใช่ครับต้องต้องเริ่มต้องเริ่มต้องแก้แล้วตอนนี้
นะครับพอจังหวะไม่ลงตัวจะยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ เฮ้ย
นี่เท้าขวาครับ
แล้วขวา
โอ้แต่เหลี่ยมไม่เข้าข้อครับ
หัวเหอะก็เซิร์ฟแล้วนะ
เออเหลี่ยมไม่เข้าข้อความยากเมื่อสักครู่คือลูกที่มานะครับคือซอไม่รู้จะมาซ้ายหรือมาขวา
อ่า
ใช่ครับ
จริงๆสำหรับน้องเขาครับเขาส่งมาได้เขาก็รู้สึกว่า
โอเคแล้ว
เขาโอเคแล้วเพียงแต่ว่าพี่ซอต้องต้องทำ
ใช่ครับ
แก้
คะแนนให้ได้
แล้วผมต้องทำจังหวะเดียวเลยด้วยนะแล้วก็มันจริงๆผมต้องเคลื่อนที่เยอะกว่านี้ในการที่ผมต้องไปขนานกับน้องตลอด
เออ ครับ
อืมอ่า
มันจะง่ายขึ้นสำหรับตัวผมเองที่ยิงจบสุดท้ายด้วยเพราะถ้าผมไปอยู่อย่างเงี้ยสมมติว่าอยู่กับพี่ซุปเงี้ยแล้วหม่ง
อืม
อ่า
มาผมต้องยิงเงี้ยครับมันจะยากกว่าเดิม
โอ้ใช้องศาคนเตะเพราะว่ามันจะไม่ใช่องศาการโหม่งกลับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่เป็นองศาที่หันไปหาเป้าหมายของเรา
ใช่ใช่ครับเพราะถ้าวอลเล่อย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะจะจะโอเคกว่า
ครับ
อืม
มันจะคุมได้มากกว่าเลย
เป้าเล็กลงด้วยครับแต่ว่าเป้าแรกก็ยิงไปโดนด้านบนนะครับ
ครับ
นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายของซอครับพวกเราครับกำลังใจให้ลีซออีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับมาครับ เพราะผมว่าเขาเขาแม่นยำขึ้นนะ
ใช่ครับ
อ่า
พอเริ่มทำได้เรื่อยๆเขาก็
โอ้นี่แหละครับคือพัฒนาการครับ
ชำนาญ
อีกสองคนครับ
เฮ้ย
สุดท้าย
คนสุดท้าย
โอ้โห
อึ๊บอึ๊บ
แปะครับเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จครับธีรเทพวิโนทัยครับกลางเวทีครับ
ขอบคุณครับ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 
ท่านผู้การครับที่ผ่านมาเราเห็นลีซอโลดแล่นเป็นช้างศึกที่วิ่งทั่วสนาม เราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ เขาบอกเล่าเรื่องราวตลอดมาของเขาและต้องการส่งต่อพลังให้เด็กรุ่นหลังความฝันไม่ได้จบสิ้นเมื่อเราเลิกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
ความฝันส่งต่อกันได้และตอนนี้ซอกำลังส่งความฝันให้กับเด็กรุ่นหลังครับวันนี้เราได้พบได้รู้จักกับลีซอทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือ ครูต้องบอกนะว่าลีซอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนดูบอลบ้างแบบครูหรือดูบอลมากแบบใครๆก็ตามเนี่ยยังไงก็ต้องรู้จัก แต่วันนี้เพิ่งได้รู้จักซอจริงๆ ชื่นชมนะคือรู้สึกพลังของซอมันมันชัดมากเลยมันเป็นพลังแบบพุ่งไปข้างหน้าจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรสิ่งที่พ่อสอนซอมันดีมากเลยรู้ป่ะ คือทุกครั้งอ่ะเวลาเราเจออุปสรรคมันจะออกซ้ายออกขวาแต่ถ้าเรารู้ปลายทางอ่ะหลงให้ตายยังไงมันก็กลับมาที่ทางที่เราจะไปได้อยู่ดีอ่ะ แล้วก็ชื่นชอบที่เอาแรง เหยียบมาเป็นแรงส่งให้ตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณความชัดเจนนะขอบคุณที่สร้างความสนุกให้กับคนไทย ไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบซอครูมั่นใจว่าเขาสนุกในการดูซอ
ครับผม
วันนี้เราในฐานะคนไทยนะคะขอบคุณกับทุกสนามที่ลงมาให้พวกเราทำเต็มที่มาให้พวกเรา แล้วก็กำลังจะสร้างอนาคตของเด็กๆต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณซอมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกเราเป็นช้างศึกคนที่สิบสอง
ครับ
อ่าเราต้องเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไป
ใช่ครับผม
คือที่ผ่านมานะครับเขาทำหน้าที่เป็นทีมชาติรับใช้ชาติมาร่วมๆยี่สิบปีครับ รับบทบาทเป็นนักเตะทีมชาติไทยเป็นช้างศึกแต่ในวันที่เขาเลิกเล่นทีมชาติเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยความฝันของเขายังส่งต่อไปถึงรุ่นน้องครับที่มารายการวันนี้ครับลีซออยากได้งบประมาณไปช่วยน้องๆที่แจม
อืม
Soccer Academy จังหวัดสงขลาครับนี่คือความฝันของพี่ส่งตรงถึงน้องครับกรรมการทั้งสามท่านครับ
พวกเราพร้อมเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบสองไปพร้อมกับซอครับ วันนี้เราสามคนให้
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมด้วยครับขอบคุณครับ
ซอครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างรู้จักซอเป็นอย่างดีซอคือหนึ่งในความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งช้างเคยพาซอไปเอเวอร์ตัน
ใช่ครับ
และเขารู้ว่าที่ผ่านมาซอทุ่มเทหนักขนาดไหนเพื่อทีมชาติไทยแล้วเขารู้แล้วว่าอะไรคือความฝันของซอ
ครับ
ช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไปดีใจมากที่จะได้มอบความฝันนี้ผ่านซอไปยังน้องๆนะครับขอมอบงบประมาณผ่านลีซอ สี่หมื่น บาทจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างค้รับ
โอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซอครับในวันที่เราอาจจะไม่ได้เป็นช้างศึกไม่ได้เป็นทีมชาติไทยแล้วแต่ว่าเรายังมีความฝันที่อยากเห็นน้องๆรุ่นหลังเขาสำเร็จในสิ่งที่เขาปรารถนา
ครับ
ถ้ามีเด็กดูรายการอยู่มีรุ่นน้องดูรายการอยู่ อยากให้พี่ลีซอให้คำแนะนำให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจกับพวกเขาพี่ลีซอพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
ก็อยากให้น้องๆมีมีความฝันนะครับเหมือนเหมือนเหมือนตัวผมที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็อยากให้ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้แน่วแน่ความฝันครับถ้าคุณแน่วแน่ความฝันเนี่ยสักวันหนึ่งสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าคุณโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มั่นคงไม่มั่นใจเนี่ยมันยากต่อการที่จะเดินตามความฝันนักกีฬาเนี่ย คนจะเก่งไม่เก่งอยู่ที่การฝึกซ้อมครับถ้าคุณซ้อมเท่าคนอื่นคุณจะเก่งเท่าคนอื่นแต่ถ้าคุณซ้อมมากกว่าคนอื่นคุณจะเก่งกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้น้องๆมีวินัยทั้งในนอกสนามแล้วก็แน่วแน่กับความฝันของทุกคนนะครับ
ทีมชาติและช้างศึกตลอดกาลของพวกเรานะครับลีซอ ธีรเทพ วิโนทัยครับขอบคุณมากที่มารายการครับซัอครับ
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซอครับมา ไปสวมกอดกรรมการพี่ก่อน
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้ยสบาย
ถูกครับผม
เจอกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ขอ
ครับผมขอบคุณครับผม
เจอกันครับ
shake hand หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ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 พี่ใหญ่ครับพี่ชาย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากซอครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณครับบ๊าย
สวัสดี
ครับ
บายครับ
ค่ะ
ผมว่าพี่หอยโตอ่ะต้องมีแว็บหนึ่งอ่ะอาจจะเคยคิดว่าถ้าจะมีคนไทยเล่นพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นซอ
เขาคือ
วันที่เขาอยู่คริสตัลพาเลซอ่ะ
เขาคือความหวังแรกเลยของของของคน
เออคือแว็บแรกเลยครู
ของบ้านเราเนาะ
วันนั้นเขาอายุสิบห้าสิบหกอ่ะ
วันนั้น
แล้วไป
อืม
คือความหวังแรกเลย
ไปเล่นที่อังกฤษไปฝึกซ้อมที่อังกฤษตอนนั้นเป็นความหวังแรกเลยแต่ก็พอเวลาผ่านมา
อืม
ยี่สิบ กว่าปีเราก็พบว่าฝันของลีซออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของลีซอ
อืม
ใช่
แต่แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือซอเขาไม่หยุด เขาฝันต่อแล้วเขาส่งต่อความฝันไปยังรุ่นน้องหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ทางน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างทำอยู่โครงการต่างๆที่ส่งเสริมให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้นี่ดีมาก
เออผมว่าตรงนี้มันจะเป็นการปูพื้นฐานที่มั่นคงให้กับวงการฟุตบอลไทยผมก็ทำตรงนี้มาจะสามสิบปีแล้วนะ
อืม โอ้สุด
อืม
แล้วก็เท่าที่คุย
ยอด
มากมาก
อยู่เขาอยากทำต่อทำต่อเนื่องจนกระทั่งวันหนึ่งฝันร่วมกันของพวกเราเป็นจริง
อืม ใช่มันต้องฝันร่วมกันทุกคนนะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
อ่า
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด
ค่ะ
follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ